Hello ก็กราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆที่รักทุกคนเลยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ กับช่อง YSM Thailand นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเว็บ ร้อยยี่สิบห้า นะครับ ก็คือวันนี้ผมจะมาบอกปัญหานะครับ ปัญหาก็คือไม่อยากให้เกิดกับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่างนะครับหรือโรงกลึงก็ไม่อยากให้เป็นไม่อยากให้เจอนะครับ ก็คือรถคันนี้นะครับ ลูกค้าเอารถมานะครับ มีอาการคลัตช์หอนนะครับ คลัตช์หอน ก็คือเหมือนคลัตช์เสียงเหมือนใช้คลัตช์โซนิกเลยนะครับ เหมือนใช้คลัตช์โซนิกทั้งทางที่ก็เป็นคลัตช์เดิมนะครับ ผมถอดออกมาก็คือ คลัตช์ถอดยากนะครับ แล้วก็รถคันนี้นะครับ ประวัติของมันก็คือมันก็คือเพิ่งติดเครื่องนะครับ ก็คือเพิ่งประกอบเสร็จ ก็เป็นเลยนะครับ อาการเสียงนั้นนะครับ เคยทำอะไรมาบ้างนะครับ รถคันนี้นะครับ ก็คือทำใหม่หมดนะครับ ข้อก็ทำใหม่นะครับ ก็เบ้าลูกปืนนะครับ เบ้าลูกปืนตีมาใหม่นะครับ ผมก็รู้เลยนะครับสาเหตุนะครับ ถ้าเบ้าลูกปืนนะครับ ตีมาใหม่นะครับ อาการนี้นะครับ มาจากเบ้าลูกปืนนะครับ ตีมาไม่ตรงนะครับ วิธีนะครับ วิธีการเช็คนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่เพิ่งตีเบ้าลูกปืนมานะครับ สิ่งที่นะครับก่อนที่เพื่อนๆจะประกอบนะครับ ให้เช็คก่อนนะครับ หรือโรงกลึงนะครับที่ฝึกหรือหัดตีเบ้าลูกปืนมาใหม่นะครับ ก็ควรเช็คให้กับลูกค้านะครับ ไม่งั้นนะครับเพื่อนๆนะครับที่เป็นโรงกลึงก็จะก็คือจะเสียชื่อหรือลูกค้าเขาเข็ดนะครับ ก็คือไม่อยากส่งไปนะครับ ไม่อยากไปทำอะไรนะครับ เพราะว่าเขาก็ต้องต้องมาแก้งานนะครับ ยุ่งยากทั้งๆที่เป็นงานจากนะครับ ไม่ใช่เขาทำนะครับ มันเป็นที่โรงกลึงนะครับ ก็คือเราเป็นโรงกลึงเราก็ควรเช็คนะครับ เพราะว่าไม่งั้นก็คือต้องเข้าใจนะครับ ถ้าเราเราเป็นโรงกลึงเองนะครับ เรากลึงเองเราทำพลาดนะครับ เราก็แก้เราแก้ใหม่ได้ เพราะว่ามันเป็นที่ตัวเรานะครับ แต่ถ้าเป็นช่างนะครับ ส่งไปที่โรงกลึงโรงกลึงทำแบบผิดพลาดนะครับ ก็คือเขาแบบไม่พอใจแน่นอนนะครับ เพราะว่าเขาต้องไปใหม่นะครับ อย่างบางคนนะครับต้องส่งไปไกลๆนะครับ ก็นะครับ มันไกลจากบ้านนะครับ ต้องไปหาโรงกลึง ก็ยุ่งยากนะครับ นะครับ วิธีการเช็คนะครับ วิธีการสังเกตนะครับ ดูนะครับ มันจะแน่นนะครับ นะครับ เห็นครับ แค่เพื่อนๆเอานะครับ เฉพาะเวทคลัตช์กับรางคลัตช์อย่างเดียวนะครับ แล้วก็บูทด้วยนะครับ บูทข้างในหรือเพื่อนๆถ้าใช้คลัตช์ เท้านะครับ ก็เอาเฉพาะนะครับตัวนี้นะครับ เฉพาะ ถ้วยคลัตช์อย่างเดียวนะครับคลัตช์คลัตช์ก้อน คลัตช์ คลัตช์ก้อนไม่ต้องนะครับ ให้เพื่อนๆทำการลองประกอบนะครับ ใส่ดูนะครับ ถ้ามัน ปกติดีมันจะใส่ลงแบบ ง่ายๆนะครับนะครับ มันจะเข้าแบบง่ายๆ ตัวนี้นะครับดูเหมือนมันจะเข้าง่ายครับ แต่พอ นะครับ ตัวนี้นะครับมันเข้าร่องนะครับ นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึง มันไม่เข้า นะครับ มันจะค่อยๆฝืดนะครับ นะครับ นะครับ เห็นครับ มันจะฝืดนะครับ เข้าก็ยากนะครับ หมุนก็มันไม่ฝืดนะครับ แต่ต้องถอดหัวเทียนด้วยนะครับ ก็คือถ้าเพื่อนๆนะครับ ที่เคยประกอบเครื่องนะครับ ที่สังเกตนะครับ ถ้ารถถึง จะประกอบทุกอย่างครบนะครับ ถอดหัวเทียนนะครับ ยังไงมันก็หมุนได้แบบ มันไม่ฝืดมากนะครับ ถึงมันจะมี เกียร์มีลูกสูบนะครับ มันก็ไม่ไม่มากขนาดนี้นะครับดูครับ มัน มันติดนะครับ แล้วก็ใส่แบบยากนะครับ ถอดก็ยากนะครับ ทั้งที่เราไม่ได้ใส่คลัตช์ก้อน ไม่ได้ใส่พวกคลัตช์อื่นนะครับ กลัว บางทีนะครับ ตัวอื่นมันจะติดนะครับ แต่ตัวนี้เราใส่แค่นี้นะครับ ที่จริงมันต้องลื่นนะครับ เดี๋ยวผมถอดออกก่อนครับ ดูครับ แค่เพิ่งใส่เมื่อกี้นะครับ มันก็ถอดไม่ออกแล้วครับ นะครับ อาการนี้ก็คือ มันไม่ตรงนะครับ มันจะมันจะเอียงไปด้านซ้ายมือนะครับ ถ้ามันเอียงไปด้านขวานะครับ ด้านขวาก็คือ ระยะ เฟืองตัวนี้มันจะห่าง กับของคลัตช์นะครับ รางคลัตช์ ก็คือ ต้องเช็คดีๆนะครับ ก็คือการตีเบ้าลูกปืนมันก็ไม่ใช่เรื่อง นะครับ ง่ายๆนะครับ มันก็ยากนะครับ ให้มันตรงเป๊ะนะครับ มันยากนะครับ นั่นแหละเป็นสาเหตุที่บางคนนะครับ เขาแบบว่าเบ้าลูกปืนหลวม เขายอมไปเบิกแข้งใหม่ครับ เพราะว่าจะหาโรงกลึงที่เขาทำมาตรงเป๊ะมัน ก็ยากนะครับ ก็ยาก ถ้าเจอแบบนี้นะครับ โอ้โห ครับ ถ้าเราใช้อุปกรณ์ในการเทส เรามีอุปกรณ์แบบแม่นยำนะครับ เช็คนะครับ ก็คือเราเป็นโรงกลึงเราต้องเช็คแบบว่าทุกอย่างมันต้องเป๊ะเหมือนของเดิม ให้มากที่สุดนะครับ standard ดูนะครับ ถ้าเจอแบบนี้โอ้โห ครับลองลองผมถอดบูทบูทตัวนี้นะครับ บูท ครับถอดบูท ออกนะครับ มันจะใส่แบบ ง่ายๆเลยนะครับ ที่จริงนะครับ มันต้องใส่ง่าย ๆแบบนี้นะครับ ดูนะครับ แล้วก็ ถ้าไม่มีบูทเราใส่บูทเข้านะครับ ถ้า มันไม่เอียงนะครับ ถ้ารถปกตินะครับ รถทั่วไปครับ นะครับ มันจะใส่เข้านะครับ แต่ตัวนี้ดูนะครับ มันไม่เข้าแล้วมันแน่น ครับ ก็คือรถไม่ปกตินะครับ ก็ต้องไปแก้ใหม่นะครับ แก้ที่เบ้าลูกปืนใหม่ นะครับ ที่จริงเรา ไปกลึงเฟืองนะครับ นิดหนึ่งนะครับ ก็ได้นะครับ แต่มันไม่ใช่วิธีการแก้ปัญหาครับ มันจะเป็นวิธีที่แก้แบบ ไม่ถูกไม่ตรงจุดนะครับ ยิ่งบานปลายนะครับ ก็คือบางทีเราเรากลึงให้มันประกอบได้แบบง่ายๆนะครับ หรือไปกลึงบูทนะครับ ให้มันประกอบได้แบบง่ายๆนะครับลื่นๆนะครับ แต่ไม่ควรทำนะครับ มันเป็นวิธีที่ผิดประเภทนะครับ ก็ต้องไปตีเบ้าใหม่นะครับ ให้มันตรงนะครับ ตรงที่สุดก็ต้องหาโรงกลึงดีๆนะครับ ที่นะครับมีประสบการณ์นะครับ ก็คือถ้าเราเป็นโรงกลึงเองนะครับ เราก็ต้องเช็คนะครับ ทำอีกเช็คอีกครับ ก็คือต้องเช็คก่อนส่งให้กับลูกค้านะครับ ต้องเช็คนะครับ นะครับ เช็คระยะ นะครับ หรือผมจะแนะนำอีกหนึ่งวิธีนะครับ ให้นะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ ใช้ ก็คือฝาครอบนะครับ แนะนำให้กับโรงกลึงครับ ฝาครอบนะครับ ฝาครอบเดิม ที่มันมีลูกปืนนะครับ ให้เพื่อนๆเอาตัวนั้นนะครับ เป็นตัวเช็คศูนย์นะครับ ตอนที่ทำเสร็จแล้วนะครับ ให้มันตรงนะครับ ก็คือต้องให้มันตรงตำแหน่งเป๊ะนะครับ บางบางคนนะครับ บางโรงกลึงครับ เขาไม่ได้ไม่ได้เช็คเลยครับ แต่ถ้าเป็นโรงกลึงที่ มีนะครับ ก็คือมีประสบการณ์เยอะนะครับ ผ่านมาเยอะก็อาจจะไม่ต้องเช็คนะ เพราะว่าเขาทำแบบ แม่นยำนะครับ แต่ที่จริงก็ควรเช็คนะครับ งานทุกทุกอย่างต้องเช็คต้องเช็คนะครับ ไม่ใช่ว่าแบบว่า ลูกค้ามาเช็คโอ้โหใช้งานไม่ได้ต้องไปแก้นะครับ มันก็เสียเวลานะครับ เสียเวลาทั้งโรงกลึงและช่างนะครับ และลูกค้ามันก็จะเสียเวลานะครับ เพราะว่างานแก้ไม่มีใครจะเอานะครับ มันช้านะครับ ผมก็ แนะนำนะครับ แนะนำให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่างโรงกลึงนะครับ ก็ ฝากติดตามด้วยนะครับยังไงก็หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ ที่รับชม ก็สวัสดีนะครับ